มาพี่
พี่พรมทำอะไรอ่ะ
ข้าถอนหญ้าให้
พี่พรมถอนหญ้าเหรอ
ไล่ ใช่เดี๋ยว แม่ข้าสั่งข้าไว้ในคำบนข้า
<laughs> แม่พี่สั่งพี่ถอนหญ้าเหรอ
ใช่
ทำไมช่วงนี้หนูไม่เห็นพี่ลงไปเที่ยวหาหนูเลย
แต่เขาว่าต้องช่วย ที่บ้าน
ใช่คือน้องเขาเนี่ย อ่าอยากจะเจอพี่พรม คือน้องรอพี่พรมหลายวันแล้วก็ไม่เห็นพี่พรมเนี่ยไปเที่ยวหาหนูเลย หนูก็เลยบอกน้องว่างั้น
อืม
ถ้าวันนี้พี่พรมไม่มาเนี่ยหนูจะพาน้องเนี่ยมาเที่ยวหาพี่ที่หมู่บ้านเอง
ได้สิ
แล้วมีอะไรบ้างพี่พรมพาน้องวัดไปเที่ยวดูดิ
ข้า
ไป
ปลูกพวก
ไปพี่ผม
ข้าวโพด
ไปน้องวัดไป
พวกมะละกอนี้
เดินตามพี่พรมเลย นี่น้องวัดก็จะตื่นเต้นนะเจอพี่พรม
ไปครับผม
เป็นครั้งแรก พี่พรมบอกว่าน้องวัดเนี่ยหล่อเหมือนพี่พรมเลยนะ ใช่ไม่ใช่พี่เออพี่พี่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัดพาหลอนนะครับผมก็ผมวันนี้ผมก็จะกลับมาถ่ายคลิปแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องวัดพาหลอนด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้นะทุกคนผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมผมได้มากับพี่พิมพ์นะ นี่ครับผม
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์นะคะก็ พี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องวัดด้วยนะคะก็ตอนนี้เนี่ยช่อง YouTube ของน้องวัดเนี่ยกลับมาถ่ายได้แล้วนะคะก็คือสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้องวัดเขาก็ขาดรายได้เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าช่องน้องเนี่ย
ใช่ครับผม
มันไม่สามารถลงคลิปได้เลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยน้องพิมพ์ก็ จะพาน้องวัดเนี่ยไปเที่ยวหาพี่พรมครั้งแรกนะคะก็ไปในหมู่บ้านพี่พรมเลย คือน้องวัดเนี่ยไม่เคยเจอพี่พรมเลยอยากจะไปทำความรู้จักแล้วก็อยากเจอพี่พรมก็คือน้องวัดบอกว่าเขาอยากจะ อ่า เห็นพี่พรมว่าหน้าตาเป็นยังไงน้องพิมพ์ก็โอเคถ้าน้องวัดอยากเจอเนี่ยพี่ก็จะพาไปหาพี่พรมแล้วก็ จริงๆเนี่ยพี่พรมเนี่ยจะมาเที่ยวหาพี่ที่บ้านบ่อยนะแต่ว่า
ครับผม
อ่าน้องวัดเนี่ยไปรอหลายวันแล้วพี่พรมเนี่ยก็ไม่ได้มาน้องพิมพ์ก็เลยตัดสินใจพาน้องวัดมาที่หมู่บ้านพี่พรมเลยได้มาหาพี่พรมด้วยแล้วก็ได้มาถ่ายบรรยากาศที่แถวบ้านพี่พรมด้วยพอไหมน้องวัด
พร้อมแล้วครับ
ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปหาพี่พรมกัน
ไปครับผมทุกคนพร้อมแล้วก็ไปครับผม
ก็ตอนนี้นะคะน้องพิมพ์เนี่ยพาน้องวัดมาอีกที่หนึ่งนะจริงๆเนี่ยน้องพิมพ์เนี่ยพาน้องวัดไปบ้านพี่พรมมาแล้วนะแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยบ้านพี่พรมแหละแม่พี่พรมพ่อพี่พรมแล้วก็น้องพี่พรม ไม่มีใครอยู่ก็เลย อ่าน้องวัดเนี่ยไม่ได้ถ่ายบ้านพี่พรมแล้วก็บรรยากาศให้ดูนะคะเพราะว่าเราเนี่ยรีบเดินทางมานะ เราจะพาน้องวัดเนี่ยมาหาพี่พรม อีกที่หนึ่งนะคะก็คือไล่พี่พรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าพี่พรมอยู่ไหม
ไป
ไปน้องวัด
ไปทุกคนเดี๋ยวผมให้ พี่พิมพ์พาไปนะทุกคนผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะที่จะได้เจอพี่พรมเป็นครั้งแรกนะครับผม
นี่ไงที่ว่าแล้วต้องอยู่นี่
ไปเนี่ยทุกคน ผมเจอพี่ผมแล้วนะครับ
อืมน้องวัดดูบรรยากาศดีมากเลย
ธรรมชาติมากนะครับผมทุกคนดูดิ โอ้ ไป มีต้นมะละกอต้นพริก
พี่พงษ์
มาสิ
พี่พงษ์ทำอะไรอ่ะ
ข้าถอนหญ้าให้
พี่พงษ์ถอนหญ้าเหรอ
ไล่ ใช่เดี๋ยว แม่ข้าสั่งข้าไว้อยู่ข้างบนข้า
แม่พี่สั่งพี่ถอนหญ้าเหรอ
ใช่
ทำไมช่วงนี้หนูไม่เห็นพี่ลงไปเที่ยวหาหนูเลย
ที่เขาว่าต้องช่วยที่บ้านมั่ง ไปบ่อยไหมท่า
เออพี่พรมหนูมีคนมาแนะนำนี่เป็นน้องวัดหลานหนูเอง
หลาน
น้องวัดใช่
สวัสดีครับพี่พรม
พี่พรมเคยเจอไหม
สวัสดี ข้าไม่เคยเจอ
ใช่เป็นน้องวัดหลานหนูเอง
เขาหน้าตาดีนะลองเหมือนข้า
แล้ว พี่แล้วพี่ผมทำอะไรเนี่ย
ถอนหญ้าให้แม่ข้าสั่งไว้แม่ข้าเขา
เล่นในบ้านพี่ผมหนูไม่เห็นมีใครเลย
เข้าไปทำงาน ไปทำไร่
อ่ะแล้ว ทำไร่คนเดียวเหรอ
แม่ข้าด้วย
แม่พี่ด้วย
ใช่น้องสาวข้าก็ไป
ไปหมดเกลี้ยงเลย
ใช่
เอาไปทำอีกไร่หนึ่งเหรอ
ใช่เขาลงโทษข้าไว้ข้าชอบเที่ยวให้ข้าถอนหญ้าที่ไร่
อ่าน้องวัดคุยกับพี่ครับ ไปไปคุยกับพี่ถือกล้องให้
คือผมทำตัวไม่ถูกเลยพี่ในครั้งแรก
ไป
เข้ามาจาก บ้านน้องพิมพ์เหรอ
ใช่พี่พรมคือน้องคนเนี้ยเป็นหลาน
อืม
หนูเอง
อืม เรียกเขามาเที่ยว
ใช่คือน้องเขาเนี่ย อ่าอยากจะเจอพี่พรม คือน้องรอพี่พรมหลายวันแล้วก็ไม่เห็นพี่พรมเนี่ยไปเที่ยวหาหนูเลย หนูก็เลยบอกน้องว่างั้น
อืม
ถ้าวันนี้พี่พรมไม่มาเนี่ยหนูจะพาน้องเนี่ยมาเที่ยวหาพี่ที่หมู่บ้านเอง
ได้สิ
แล้วมีอะไรบ้างพี่พรมพาน้องวัดไปเที่ยวดูดิ
ข้า ปลูกพวก
พี่พรม
ข้าวโพด
ไปน้องวัดไป
พวกมะละกอนี้
เดินตามพี่พรมเลย นี่น้องวัดก็จะตื่นเต้นนะเจอพี่พรม
ไปน้องพิม
เป็นครั้งแรก พี่พรมบอกว่าน้องวัดเนี่ยหล่อเหมือนพี่พรมเลยนะ ใช่ไม่ใช่พี่เออพี่พี่ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็พี่พรมบอกว่าน้องวัดเนี่ยหล่อพอๆกับพี่พรมเลย อันนี้ใช่ไม่ใช่ก็ให้พี่พี่ เอฟ ซี เป็นคนตัดสินใจ
โหต้นมะละกอหลายต้นเลยนะ
ใช่น้องวัดแถวเนี้ย บรรยากาศดีมาก
ช่วยปลูกกัน เออมีต้นพวกไผ่
แล้ว ไร่พี่ผมมีผักอะไรบ้างอะ
ผักหลายอย่างเลย
พี่ผมไม่ไม่ ไม่ทำต่อล่ะเดินมาเดี๋ยวแม่พี่ก็ดุอีกอะ
ใช่สิเดี๋ยวเขาว่าข้า น้องพิมพ์
<laughs>
พี่เดิน
ช่วยช่วยข้าไหม
ไปเดี๋ยวน้องวัดช่วย
เดี๋ยว ผมช่วยก็ได้ครับ
เดี๋ยวน้องวัดช่วย
เดี๋ยวแม่ข้าจะ
นี่พี่ๆเดี๋ยวเราให้พี่ๆดูบรรยากาศนะคือบรรยากาศที่นี่เนี่ย ดีมาก น้องวัดเนี่ยก็ชอบเหมือนกันน้องพิมพ์ก็ชอบนะนี่นี่นี่ แล้วลมที่นี่ก็ พัดมาแบบเย็นสบายเลยนะคะ นี่พี่ผมน้องวัด
น้องพิมพ์มาช่วยข้าถอนดิ
เอาเดี๋ยวน้องวัดบอกว่าน้องวัดจะช่วย
ครับใช่
อู้นี่เดี๋ยวเราพาพี่ๆดู
มา นี่ข้าถอนไว้
อ๋อนี่เป็น เป็นผักปังนะคะ บ้านพี่ผมนี่ก็มีผักปังเหมือนกัน โอ้เยอะเลยแล้วก็พี่ๆนี่ผักพวกนี้นะคะจริงๆเราไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็มีข้าวโพด แล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็นกระต๊อบที่พี่พรม ใช้ไว้พักใช่ไหมพี่พรม
ใช่
เดี๋ยวเราพาพี่ๆไปดู
บางทีก็
อ๋อ
ทำงานที่บ้าน
นี่พี่ๆมีผักชีด้วยนี่พี่พรมเขาปลูกนะคะ นี่พืชผักเนี่ยกำลัง โตเลยนะ นี่บรรยากาศดีมาก แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นไร่ของพี่พรมเหมือนกันนะคะ นี่ คือ บรรยากาศที่นี่ต้องบอกว่ามันดีจริงๆนะคะ
น้องพิมพ์ก็มาช่วยข้าถอนเสร็จๆไวๆ เดี๋ยวนั่งคุยกันเดี๋ยว
อ๋อ
แม่ข้า
ตอนนี้พี่พรมบอกว่า พี่ๆนี่ นี่อันนี้น้องเรียกว่าอะไรน้องพิมพ์ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ามันก็กินได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
นี่นี่น้อง
ต้องให้ใหญ่กว่านี้
อ่ะ วันนี้น้องวัดเนี่ยอาสามาช่วยพี่พรมถอนหญ้านะ
ใช่ดีเลยข้าหาคนอยู่น้องสาวข้าก็ไม่อยู่
<laughs>
ข้าเหนื่อยแล้ว
ที่นี่ธรรมชาติมากเลยเดี๋ยวจะแวะมาหาพี่ผมบ่อย
ถอน ข้าถอนทั้งวัน
ดีไหมน้องวัดที่นี่
ๆดีมากเลยครับ เย็นสบาย
แล้วพี่พรมกินข้าวยังอ่ะ
ข้ากินมื้อเดียว มื้อ ข้ากินเช้าก็เย็น
กินมื้อเดียว
ใช่เช้าก็เย็นสองมื้อ
ถ้ากินเช้ากับเย็นก็สองมื้อสิพี่พรม
ใช่สองมื้อ
โหหญ้าเยอะจังพี่พรม
บ้านข้ากินแต่พวกผัก
หนู
พวกผักไว้กิน
หนูถอนไม่ไหวหรอก ดูน้องวัดด้วย
ไม่
คนหล่อต้องมาถอนหญ้า มาหาพี่พรมนะ น้องไว้ก็ต้องยอมนะ
นานๆทีมาที
ไม่เป็นไรพี่
ใช่นานๆที
เดี๋ยวข้าก็ไปไปบ้านเมืองน้องพิมพ์จะข้าไปช่วยถอน
แต่แต่บ้านหนูหญ้าไม่ค่อยมีนะพี่พงษ์
ใช่เหรอ ก็ดีดีข้าก็ไม่เหนื่อย
แต่ก็มีอย่างอื่นให้ทำเหมือนกัน
อืม ข้าทำได้
แต่ไร่หนูก็มีนะ เดี๋ยวหนูให้พี่พรมไปช่วย พี่พม่าสองคน ถากหญ้า
ช่วยได้ มันว่าสมควร
ใช่อยู่บนไร่พี่พรมยังไม่เคยเจอใช่ไหม
ใช่ไม่ข้าไม่เคย
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยหนูจะพาพี่พรมไป เที่ยวหาพี่พม่าสองคนนะ
ได้สิ
ดูน้องวัดเนี่ย หาน้องวัดเร็วๆโอ้โหพี่ดูบรรยากาศดีมากที่นี่ลมพัด
ครับผม
ใช่มันฝนจะตกด้วย
โอ้ลมพัดมาแรงมากนะ
จริงๆเนี่ย น้องวัดบ้านพี่พรมเนี่ยเราถ้าพี่พรมอยู่นะเราก็จะพาไปดูบรรยากาศแถวบ้านพี่พรมนะเขามีไร่ด้วยนะมีไร่ทุเรียนด้วย
ใช่เหรอพี่
ใช่ต้องไปฝั่งนู้น
ใช่ แต่อยู่บ้านหลังฝั่งที่พี่พาน้องวัดไปดูเมื่อกี้
ผมอยู่ฝั่งนู้นเหรอพี่ อ๋อตรงนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะ
เออน้องพิมพ์เดี๋ยวข้า พาไปน้องเขาชื่ออะไรนะ
น้องวัด
วัดครับพาไปดูไร่ที่หน่อย
ได้ได้ได้
ได้ครับผม
ไปน้องวัดตามไปเลย เผื่อมีอะไร ให้กลับไป ติดไม้ติดมือ
มีต้นกล้วยด้วยพี่
ใช่ต้นกล้วยที่นี่เยอะมากน้องวัด โอ้ นี่พี่ผมมาถอนหญ้าหมดเลยเหรอ
อันนี้ใช่ไหม เขาทำให้ข้าทำตั้งแต่เช้า แม่ข้าก็บ่นข้าข้าก็โมโหมาตัดให้หมดเลย ข้าเหนื่อยมากเลย
<laughs> พี่ผมพี่ผมโมโหแม่ไม่ได้ก็พี่ผมนั่นแหละ ช่วยไม่ได้หนีไปเที่ยวที่บ้านเมืองหนูบ่อยเอง
ใช่ข้าผิดเองแหละข้าก็ขอโทษแม่ข้า
อ๋อ โอ้โห ดูพี่ผมเนี่ย ทำความสะอาดหมดเลยนะ
ใช่
ขยันมากพี่ผมเนี่ย นี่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 
น้องพิมพ์มาดูวิวบ้านข้าสวยปะ
สวยมาก เดี๋ยวนะให้ดู
ถ้าไปอยู่บนเขามองลงมานะวิวน่าจะสวยจัด
ใช่น้องวัด อืม นี่ก็เป็นผัก ที่บ้านพี่ผม แล้วไหนอะไรพี่ผมน่ะ นู่นเหรออ๋อเจอแล้วเจอแล้วไปไป ไป
บ้านข้า
ไปน้องวัดเดินก่อนเลย
บ้านข้าไปได้หรอ ไอ้ลูกนี้บ้านน้องพิมกินไหม
กินสิ
มัน
ต้มน้ำพริกจิ้มนะอย่างอร่อยอ่ะ อือหือหญ้าที่นี่ ทำไมมันแห้งแบบเนี้ยพี่พรม
มันคือว่าไร่ตรงนี้ หัวข้ากับน้องข้าพ่อแม่ข้าช่วยกันเก็บเอาไปขายไปแลกเปลี่ยนกัน
อืม
อันนี้คือว่า
พูดพี่พรมดูตรงนู้นที่สวยจังเลย นะแถวนั้นน่ะ
ใช่ไปได้ไปถึงครับ
ใช่
ทางนี้ก็ได้น้องพิมพ์ไปอ้อมนี้ทางนี้มันยากเยอะ
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยววันไหนน้องพิมพ์ว่างกับน้องคนนี้ว่างก็มาช่วย ช่วยทำผักยาก็ได้
โอ้โห
ไหวป่ะ
พี่พรมต้องมีค่าจ้างแล้วมั้ง
เดี๋ยวข้าให้ทุเรียนไปเยอะเลย
อืมเอาดีพี่พรม
เอาทุเรียนไป
ให้ค่าตอบแทนเป็นทุเรียนเหรอ
ซื้อได้เลย
ใช่
โอ้
แล้วต้นที่นี้มัน กินได้ไหมพิมพ์
ไหน
เนี่ย
กินได้ อ๋อนี่เป็นผักน้องวัด
กินผัก ต้นนี้ทำไมไม่เคยเลย
โอ้อากาศดีมาก ไป แล้วมีอีกไหม
มันมีมันต้องเดินอ้อมไปอีกทีหนึ่งไป
พี่พลอยากไปเดินตรงนู้นน่ะคืออะไรอะหนูอยากรู้อะ
ตรงตรงไหน
นู่นน่ะ
ได้สิตรงนั้นคือ
ไป
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
โอ้พี่พรมไม้ที่นี่เขาตัดทำอะไรกันเหรอ
ต้นไม้นี้พ่อข้าเขาตัดทิ้ง คือมัน เขาทำฟืนด้วย ใช่ต้องตัด
ต้นไม้ใหญ่ใหญ่มากเลย
ใช่น้องวัดเนี่ยเสียดายมากเลยนะ ดู เสียดายมากเลยนะ
นี่ต้นนี้สวยมากอะน้องพิมพ์ พิมเห็นแล้วพิมชอบ นี่ต้นไม้ต้นนี้สวยมาก บางทีข้าก็ชอบมานั่งสมาธิที่นี่
อืมอ้าวพี่พรมแต่ทำไม ที่นี่มันเป็นเหมือนต้นน้ำลำธารเลยทำไมถึงไม่มีน้ำเลยล่ะ
ที่นี่เขา ไม่มีน้ำสมัยไหนแล้ว
อ๋อตรงนี้ไม่มีน้ำนานแล้วเหรอพี่
ใช่ตั้งแต่ข้า
โอ้น้องวัดต้นไม้อะไรเนี่ยใหญ่เป็นเริ่มเลย สวยมากด้วย
ใช่ต้นนี้สวยมาก
แปลกจริงๆนะพี่พี่
มาก
ดูดู แต่มันมันเหมือนเป็นร่องน้ำเลยนะน้องวัด
ใช่
แต่ว่าไม่มีน้ำให้เห็นเลยนะ
ใช่แล้วก็มีก้อนหิน
โหแต่บรรยากาศดี
มากที่จะสร้าง
เดี๋ยวดีนะน้องวัด เอ้ย ป่าที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์เลยพี่พรม
ใช่ เรากลับกันดีกว่าทางนี้
พอจะ
เป็นกระต๊อบใครอะ
ใช่ กระต๊อบ
ไปดูไม่ได้หรอพี่พงษ์
ไม่ใช่มันมี ตอนนั้นมัน มีชาวบ้านเขาทำ
อ๋อเป็นไร่เขาใช่ไหมพี่พงษ์
ใช่เขาเก็บผักเก็บอะไรอยู่เไม่ไม่ไม่ต้องรบกวนเขา
อืมอืมอืม
เรากลับดีกว่าน้องพิม
ไป
บางทีข้ามานี่ข้าก็เบื่อข้าก็มานั่งสมาธิที่นี่
นั่งสมาธิตรงนี้เหรอ
ใช่ มัน มันสบายดีและ ไม่รบกวนใครด้วย
มันสงบใช่ไหม
ใช่ข้าชอบ
แต่อากาศมัน สงบจริงนะพี่พี่
ไป เรากลับกัน
อีกอย่างลมฝนจะตกด้วยพี่
เดี๋ยววันไหนถ้า
โอ้ย
ว่างไปที่ ว่างมาไปที่บ้านใครที่
ใช่น้อง
แวะไปดูไร่ทุเรียน
น้องวัดบ้านพี่ผมอีกที่หนึ่งเนี่ยสวยมากเลยนะ
ใช่แล้วไปดู ไร่ทุเรียน
ใช่พี่เพราะเป็นไร่เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่เป็นไร่เลย มีเป็นดงอะต้องพูดว่าดงดีกว่า
น้องไหวไหมยกอันนี้กลับไปบ้านข้าวไหว
<laughs> ไม่ไหวหรอก
ไม่เลยพี่
พี่พรมใครจะยกไหวเล่า ไม้ต้องไม้ก็ออกจะใหญ่ แล้วพวกหนูจะยกกลับไปทำอะไรพี่พรม
ไม่
แถวบ้านพวกหนูเนี่ยถ้าถือไม้ออกจากบ้านพี่ถือว่าพวกหนูบุกรุกป่านะ พวกหนูอาจจะโดนจับก็ได้
มันฝนก็จะตกแล้ววิวสวยมาก
ใช่น้องวัด
ใช่
พี่ว่าเดี๋ยวเรา
ครับ
กลับดีกว่ามั้งเพราะว่าฝนมันจะตกแล้วพี่พรม
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยดูพี่ๆดูบรรยากาศสิ ฝนเนี่ยเริ่มมาแล้ว
อีกอย่างลมก็มาบ่อยขึ้นด้วย
ใช่โอเคเดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวหนูกับน้องวัดเนี่ยต้องเราขอตัว อ่า ลาพี่ๆก่อนนะคะน้องวัดอ่ะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวหนูเนี่ยจะส่งกล้องกลับมาให้น้องวัดนะคะ
ก็นะครับผมตอนนี้ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมทุกคนก็เหมือนฝนจะตกนะเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ฝากกันกดติดตามผมเยอะๆนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาใหม่ใช่ครับผมเดี๋ยวผมขอตัวลาเพียงเท่านี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ลมแรงมาก